สวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ ประจำการอยู่ร้านเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็5:30แล้วครับ ช่วงว่างครับช่วงว่างก็ตอนนี้มานั่งตัดต่อคลิปครับ ครับก็กำลังหัดเฮ็ดอยู่ครับหัดใส่โปรแกรมอยู่ ตอนนี้ถ้าความสามารถเต็มๆของโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย 100%คนดินแดงก็ใส่ได้อยู่ประมาณแค่ 20%ครับ <laughs> กำลังเบิ่งสงสัยตรงไหนก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube นะครับแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดตามเขาแก้ปัญหาไปครับ พอเริ่มเฮ็ดคลิปมากตอนนี้ก็ประมาณเกือบ ก็น่าสิเกือบ70คลิปได้แล้วนะครับเนาะประมาณ70คลิปแล้วก็ อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องการเก็บข้อมูลครับบัดนี้ พอแต่ก่อนนี่คนดินแดงก็บ่ได้เก็บข้อมูลเลยนะครับแต่ที่เฮ็ดอัปโหลดใน YouTube ปุ๊บนี่ก็บ่ได้เก็บข้อมูลเลย นี่ครับตอนนี้ก็เรียกว่า หันมาฝึกตัดต่อใน คอมพิวเตอร์ครับก็ใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับเนาะ ก็ยังเรียนรู้อยู่ครับยังเรียนรู้อยู่ ยังเบิ่ง YouTube แล้วก็มีคนสอนอยู่นะครับเนาะตามช่องต่างๆเนาะก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นไว้จังใดจังใดแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ตอนนี้ก็เลยลองตัดต่อไอ้คลิปที่ไปบ้านค้อกับบ้านโนนเรืองใหม่ครับโดยใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับเนาะ ก็ มีบางอย่างที่ต้องโอนข้อมูลมาครับขี้คร้านเฮ็ดใหม่ครับอย่างเช่นพวก Intro Maker นะครับเนาะพวกไอ้ Intro ที่เขาคลิปของคนดินแดงนะครับ อันนั้นก็เชื่อมข้อมูลแล้วก็ย้ายข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับเนาะ กับเพลงประกอบคลิปต่างๆนะครับก็เอาย้ายไปในคอมพิวเตอร์นะครับเนาะก็ก๊อปเข้าไปละโปรเนี่ย นะครับมันก็มีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้เราแก้ภาพสั้นได้นะครับ เป็น video effect นะครับ Warp Stabilizer นะครับก็คือการภาพ ไอ้ตัววิดีโอที่เราถ่ายมาสั้นๆเนี่ยเอาเอฟเฟกต์ตัวนี้ไปใส่ตรง ภาพปุ๊บเนี่ยมันก็จะซอยให้ภาพมัน smooth ขึ้นได้นะครับก็เลยเอาภาพตรงนั้นจริงๆจริงๆคนดินแดงมักมุมนั้นหลายครับก็เลยเอาภาพนั้นมาแก้โดยใส่ไอ้ตัว Warp Stabilizer นะครับเนาะแล้วก็ เอากลับเข้าไปในคลิปใหม่นะครับแล้วก็เรียบเรียงใหม่บางส่วนแล้วก็มีการเปลี่ยน เพลงประกอบคลิป อีกนิดนึงนะครับ ก็เลยได้มาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ มันสีต่างกันจังไหนเดี๋ยวลองไปเบิ่งครับ สวัสดีครับคนดินแดง 32 ครับ <laughs> มื้อนี้วันหยุดร้านครับวันหยุดร้าน พอดีออกมาเติมน้ำมันนะครับเราออกมาเติมน้ำมันก็เลยว่าขับรถออกมา บ้านโนนเรืองครับออกมาทางบ้านค้อเนาะครับเนาะมาเบิ่งทงหน้าบ้านเฮา หนีจากเมืองจักหน่อยครับ <laughs> พออยู่ในขอนแก่นมหาลัยขอนแก่นนี่ก็คือเมืองน้อยๆเนาะครับเนาะ ก็เลยมาหาเบิ่งทงหน้าเขียวๆมาสัมผัสธรรมชาติจักหน่อยครับ บ้านโนนเรืองนี่ก็ห่างออกมาจากมหาลัยขอนแก่นประมาณ8 กิโลเนาะครับเนาะแล้วก็ขับต่อมาบ้านค้อก็อีกประมาณ 1.5 กิโลก็ข้ามทางเลี่ยงเมืองมาครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับนี่ โอ้มาเบิ่งสีเขียวๆกว้างๆแล้วผ่อนคลายครับอันนี้ <laughs> นี่ครับ ได้มองกินข้าวไหมแล้วครับเดี๋ยวมื้อหน้าขั้นจังใดเดี๋ยวสิ เฮ็ดกับข้าวกับฮอมากกินอยู่เถียงหน้าเนี่ยครับ มาปูสาดกินอยู่ วังหน้าเพิ่นนี่แหละ โอ้อากาศดีครับ ครับทางนี้ครับข้างหลังคนดินแดงนี่น่าสิเป็นคลองชลประทานครับนี่ ครับทอดยาวมาครับมีสะพานขามอยู่หมู่ครับ น่าจะเป็นคลองชลประทานเนาะครับเนาะแต่โอ้ผักตบนี่เต็มเลยครับนี่ นะครับแต่ก็มีน้ำหลายอยู่ครับ ครับนี่ก็เป็นคลองชลประทานเข้ามาเนาะครับเนาะต่อเข้ามากระทอดมายาวครับแล้วก็ ไทบ้านเพิ่นก็ นี่ครับสิตั้งสถานีปั๊มน้ำเนาะครับเนาะ มีสถานีปั๊มน้ำดูดเข้าไปใส่ในทีเพิ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็สิต่อปั๊มเนาะครับเนาะดูดน้ำไป เข้าที่เพิ่น ต่อท่อฝังมาครับ นี่ครับนี่ ดูดมาทั้งเก็บใบเนาะครับทั้งเข่าให้เนาะครับนี่เถียงหน้าหน่อยเพิ่นครับนี่จากของผู้ใดขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ โอ้บ่เจอเจ้าของจะคุยกับเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับก็เป็นที่หน้าเนาะครับเนาะ แล้วก็ นี่ครับในทีทั้งหลังเพิ่นนี่ก็ โอ้ มีปลูกข้าวโพดน้ำครับนะทั้งหลังครับเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับมีปลูกข้าวโพดแซ่บมาพร้อมครับวันนี้ ในสวนข้าวโพดเพิ่นก็มีบักฮุงเนาะครับเนาะคุณนะครับขาดบ่ได้ครับคนอีสานบ้านเฮาครับ ต้นบักฮุงครับมีบักฮุงบักพริกนะครับเนาะข่าตะไคร้อยู่ทั้งบุญครับวันนี้ มาเถียงหน้าก็ เช้าครับสอยเอาบักฮุงมาตำครับวันนี้ตำกินเนาะครับเนาะหาปลาในหน้าปิ้งปลาครับบรรยากาศ ครับบรรยากาศธรรมชาติครับ ยังเป็นวิถีชนบทอยู่เนาะครับเนาะ ก็สิมี ความทันสมัยเข้ามาเนี่ยจักหน่อยก็ยังแต่ยังคงเป็นวิถีชนบทนะครับเฮ็ดเกษตรกรรมเฮ็ดนาข้าวอยู่ นะครับ ช่วงเดือนกรกฎานะครับกรกฎานี่ก็ดำนาแล้วครับปลูกข้าว ออกมาทางนอกนี่เห็นนาข้าวครับก็เขียวชอุ่มอยู่ครับบัดนี้ นะครับน้ำก็ดีอยู่ครับปีนี้ ครับก็ได้มองพักผ่อนหย่อนใจไหมแล้วครับบัดนี้ ก็สิออกมาทางนี้แหละครับ <laughs> บัดนี้จริงๆเราคนดินแดงก็มีหมู่นะครับเป็นรุ่นน้องอยู่บ้านค้อคือกันแต่ว่าตอนนี้เขา เพิ่นก็ติดธุระอยู่ชลบุรีนะครับเราไปเฮ็ดงานชลบุรี ก็ทั้งยังกลับมาบ่ได้ทั้งเรื่องโควิดนำเนาะครับเนาะก็ยังบ่ได้กลับมาเดี๋ยวมื้อหน้าคัน น้องคนดินแดงกลับมาก็สิพาไปเยี่ยมไปยามบ้านเนาะครับเนาะน้องเขียวเนาะครับเนาะ ครับออกมาจังซี่ก็ได้สูดบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับรู้สึกว่าหายใจคล่องนะครับบ่แออัด นะครับเนาะ ก็เงียบสงบดีครับ มีเสียงนกเสียงจิ้งหรีดไปเรื่อยครับวันนี้
ผมว่าน่าก็ถอยหลังไปพูน
ครับผม
บ้านหลังใหม่นี่งาม
ครับโอ้
บ้านฝรั่ง
ครับผม
เนี่ย
บ่มักมันเป็นธรรมชาติดีสำหรับพ่อผมว่า ขับรถมาพ่ออันป้ายขายลูกหมูว่าสิลงมาถามครับ บัดนี้ลงมาเลยมาอันพ่อคุณพ่ออยู่เนาะครับเนาะ พ่อสวัสดีครับ พ่อเสียงครับผม
พอเลี้ยงไพเราะครับ
อ๋อพ่อเลี้ยงเนาะครับเนาะพ่อเลี้ยงเพิ่นเลยบอกว่าอันนี้บ่ได้ขายแล้วนะพ่อเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ปัจจุบันนี้เป็นเฮ็ดงัวบ่ครับพ่อ
เห็ดงัวครับ
ครับ เป็นไงครับไอ้ปีนี้น้ำดีบ่ครับ
พอใช้ได้ครับ
พอแสดงเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
ปานกลางปานกลางครับ บ่สม
<laughs> เฮ็ดเป็นฟาร์มงัวเนาะพ่อเนาะ เป็นจังไดพาไปเบิ่งจังหน่อยได้บ่ครับผม
กล้วยไปหมดแล้วครับ
อ๋อไป ลงทงบ่แล้วบ่ครับผมโอ้ยแม่นคุมทั้งหลังนั่นบ่ครับนะ
ครับครับ
โอ
ไม่ต้อง
้ครับผมขับรถมาทางนี้พ่อเห็นไอ้มีน้ำมาตลอดเลยเป็นคลองชลประทาน
ครับมันเป็นห่วยครับ
เป็นห้วยเนาะครับเนาะแล้วก็มีฝายมีหยังก็มีน้ำตลอดปีบ่พ่อหรือว่าจังไดครับ
ตลอดปีเลยครับ
ครับ
ย่านแรงครับ นั่นกับพ่อจุวิจุว่างนี่ละ
อ๋อครับผมครับแต่กับพ่อได้เฮ็ดได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพ่อเนาะ
เต็มที่เป็นได ครับ
โอ้ครับ
มาอยู่อุดรเจ้
ครับอยู่อุดรครับ
อยู่ทางไหนครับ
อยู่ตอนแรกเนี่ยผมอยู่บ้านผือ
มันพื้นนี่
บ้านผือ
มันพื้นอุดร
บ้านครับบ้านผืออุดรขุมพะว่าคือใหญ่ตามพ่อเป็นคู่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่อำเภอเมือง มาจบอยู่ขอนแก่นนี่ครับนี่ <laughs> โอ้ครับ
ให้เขาเถอะ
นี่ครับเป็นเนาะครับเนาะวิถีบ้านเฮาครับเนาะเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่ครับ โอ้โชคดีครับพ่อมีที่มีทางบางคนเนี่ยขายเบิดแล้ว
ครับ
อ๋ออันนี้ยังมีที่มีทางครับ
นี่เขาปันให้ลูกคนละ4-5 ไร่เลย
ครับผม นี่นะครับดีสุดแล้วครับพ่อยั่งยืนสุดละ
ปัน
เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกเฮ็ดหน้าเฮานี่สุดยอดแล้วพ่อ ครับ
ออกจากขอนแก่นนี่มานี่ครับ
ครับออกจากขอนแก่นนี่ครับผมพักอยู่แถวบ้านโนนม่วงนี่ครับนี่
อ๋อ
ครับผม ครับพ่อเดี๋ยวจังไหนรบกวนพ่อแค่นี้ครับ
ครับผมขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับพ่อคัรับ
บ
ว่าแม่นเพิ่นขายหมูครับ เลยลงไปถามบ่ได้ขายนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับเนาะ เป็นไหนครับบ้านค้อนะครับเนาะขอนแก่น ครับก็ยังเป็นบรรยากาศชนบทหมู่บ้านเฮาอยู่นะครับเนาะ ไปครับบ้านนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเพราะว่าออกมาเติมน้ำมันกระดนละ2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวเด็กน้อยกับแม่บ้านสิทานะครับเนาะก็เดี๋ยวคนดินแดงก็สิกลับไปซื้อกับข้าวนะครับไปให้เด็กน้อยกับแม่บ้านกินน้ำ ก็ โอ้ดีครับแถวนี้ ได้มองไม่แล้วครับได้มองไม่มองพักผ่อนหย่อนใจไม่แล้วครับบ่ต้องไปเที่ยวไสไกลครับ คนดินแดงเนาะครับเนาะคันอยากผ่อนคลายกันเนี่ยครับมักจังซี่แหละครับบรรยากาศตรงหน้าบ้านเฮา ครับไปครับเดี๋ยวคลิปนี้คนดินแดงกับสิขออนุญาตปิดคลิปไปตรงนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับเป็นไงครับพี่น้อง เบิ้งแล้วก็มีข้อแตกต่างบ่ครับ <laughs> กสิต่างกันเนาะครับเนาะก็มีเรียบเรียงใหม่หน่อยนึงแล้วก็เปลี่ยนเพลงเนาะครับเนาะ ก็ ตอนนี้กำลังฝึกใส่อยู่ครับแต่คาดว่าต่อไปก็สิใช้เป็นโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยนะครับในการตัดต่อคลิปเนาะครับเนาะเพราะว่าก็ บางเทื่อข้อมูลมันหลายขึ้นหลายๆอย่างก็คนดินแดงก็สิเก็บ backup ไว้ในตัวคอมพิวเตอร์นะครับประมาณนั้นก็สิเก็บข้อมูลได้หลายกว่านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวคลิปนี้คนดินแดงก็สิปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ